สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหานำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีกันนะคะ คลิปนี้สรรหาก็เลยมาต่อเรื่องของผลการตรวจสุขภาพค่ะ ซึ่งเวลาเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะ เรามักจะพบกับคำศัพท์ในการตรวจสุขภาพที่เป็นการวัดค่าต่างๆมากมาย แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร รวมถึงตัวเลขที่เห็นก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าเรามีความผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งบางทีมันเทียบค่าแล้วแต่ก็ดูไม่รู้เรื่อง ซึ่งจะมีแต่คุณหมอเท่านั้นที่รู้เรื่องรู้ความหมาย และถึงแม้คุณหมอจะอธิบายให้เราเข้าใจแล้วนะคะ ตอนนั้น แต่พอเรากลับถึงบ้าน เราก็ยังมึนๆสับสนกับค่าต่างๆอยู่ดีว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง แย่มากแย่น้อยแค่ไหน สรุปแล้วร่างกายเรายังปกติดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าเริ่มมีปัญหา หรือว่าส่วนไหนต้องดูแลกันเป็นพิเศษ ดังนั้นในคลิปนี้ก็เลยมาทำความเข้าใจกันเรื่องผลการตรวจสุขภาพพื้นฐานนะคะว่าเราตรวจอะไรกันบ้างและค่าตัวเลขมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็คงจะพอจำได้คร่าวๆ คือให้พอรู้ว่าเราตรวจแล้วที่หมออธิบายให้เราฟังเนี่ยค่ามันเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจที่คุณหมออธิบายได้ง่ายขึ้นและจำได้ดีขึ้นนะคะ ค่าแรกก็คือค่าความดันโลหิตค่ะคุณผู้ฟัง การวัดค่าความดันโลหิตเนี่ยนะคะ ช่วยให้เราได้รู้เกี่ยวกับสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเบื้องต้นนะคะ ซึ่งค่าความดันปกติเนี่ยตัวบนไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วก็ตัวล่างก็ไม่ควรเกิน แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด แต่ว่าค่าใหม่นะคะ ถ้าอ้างอิงตามคำแนะนำจากสมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกาปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ เขาให้อยู่ที่ตัวบนคือ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวล่าง แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ นั่นคือค่าปกติ แต่ถ้าหากค่าความดันโลหิตสูงนะคะ คนที่มีค่าความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายอื่นๆตามมา เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจ โรคไต เป็นต้น ทั้งนี้การวัดค่าความดันโลหิตเพียงครั้งเดียวอาจไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะมันมีปัจจัยอื่นๆตอนช่วงที่คุณผู้ฟังวัดอะนะคะ เช่นความเหนื่อยล้า ความตื่นเต้น ความเครียด หรือการพักผ่อนที่น้อยลง หรือคุณผู้ฟังเดินมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผลกับการวัดความดันโลหิตนะคะ จึงต้องวัดซ้ำประมาณ สองสาม ครั้ง และหลังจากนั้นก็ต้องติดตามผลเป็นระยะค่ะคุณผู้ฟัง ค่าที่สองก็คือค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ เมื่อเราไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย เขาก็จะเจาะเลือดเราใช่ไหมคะ เขาก็เอา ส่วนหนึ่งของเลือดเนี่ยค่ะ ไปตรวจนับปริมาณของเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือด คือดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถบอกภาวะผิดปกติให้กับเราได้ ตัวที่เขาเขียนว่า ซี บี ซี ค่ะ คือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด หรือตัวเต็มมันก็คือ Complete Blood Count นะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังดูแค่ตัว ซี บี ซี ก็พอค่ะ ค่าเนี่ยค่ะจะบอกภาวะผิดปกติ เช่นภาวะโลหิตจาง ภาวะที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกาย รวมถึงโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว แต่ละตัวเลขบอกอะไรได้บ้างคะ ตัวเลขที่อยู่ในนั้นก็จะมีค่าของฮีโมโกลบิน หรือที่มันมีตัวย่อตัว H อะค่ะ H Honda แล้วก็ B B Boy เนี่ยค่ะ เอช บี นะคะ คือค่าระดับโปรตีนหรือสารสีแดงในเม็ดเลือดนะคะ ฮีโมโกลบินเนี่ยเป็นค่าโปรตีนหรือสารสีแดงในเม็ดเลือดแดง มีหน้าที่จับออกซิเจน โดยค่าปกติของผู้หญิงจะอยู่ระหว่าง สิบสองถึงสิบห้าจุดห้า นะคะ กรัมต่อเดซิลิตรนะคะ และของผู้ชายก็จะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้า กรัมต่อเดซิลิตร หากมีน้อยก็จะเกิดภาวะโลหิตจาง หรือเราเรียกว่า anemia ค่ะ เลือดเนี่ยมีหน้าที่นำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็หากมีตัวฮีโมโกลบินเนี่ยมาก เลือดก็จะมีภาวะหนืด ทำให้ไหลเวียนช้า เสี่ยงต่อภาวะเม็ดเลือดแดงอุดตันบริเวณหลอดเลือดฝอย แต่ก็ไม่ได้พบบ่อยนะคะคุณผู้ฟัง ต่อมาก็คือค่าฮีมาโทคริตค่ะ ก็คือตัว เอช ซี ที นะคะ ค่าฮีมาโทคริตเนี่ยเป็นค่าปริมาณความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงต่อปริมาณเลือดทั้งหมดค่ะคุณผู้ฟัง โดยค่าปกติสำหรับผู้ชายนะคะ อยู่ที่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้หญิงจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีการตรวจนับเม็ดเลือดขาวหรือ white blood cell นะคะ ก็คือตัว ดับเบิลยู ตัว บี แล้วก็ตัว ซี ซึ่งเป็นจำนวนของเม็ดเลือดขาวทุกชนิดเลยนะคะ ที่มีอยู่ในเลือดในขณะที่กำลังทำการตรวจอยู่นะคะ ปกติเม็ดเลือดขาวจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น เซลล์นะคะ ต่อมิลลิลิตร แต่ว่าถ้าหากค่าเม็ดเลือดขาวหรือ white blood cell เนี่ยค่ะ ต่ำกว่ามาตรฐาน ก็แสดงว่าร่างกายเนี่ยอาจจะมีภาวะติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรีย หรือมีความผิดปกติของไขกระดูก หรือภาวะภูมิแพ้ตัวเอง และหากมีค่าของ white blood cell เนี่ยสูง จะมีสาเหตุมาจากการอักเสบหรือติดเชื้อภายในร่างกาย จึงเป็นสาเหตุให้ร่างกายต้องสร้างตัว white blood cell หรือเม็ดเลือดขาวเนี่ยค่ะ เพื่อมากำจัดเชื้อโรคนั่นเอง อีกตัวที่เขาตรวจนะคะจากเลือดเนี่ยก็คือการตรวจเกล็ดเลือดค่ะ หรือ platelet เขาอะนะคะ ปริมาณของเกล็ดเลือดนะคะ ที่มาตรฐานจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสนสี่หมื่น platelet ค่ะ ต่อมิลลิเมตรยกกำลังสามนะคะ หากมีเกล็ดเลือดน้อยเกินไปก็จะมีภาวะเลือดหยุดยากหรือไม่หยุดเมื่อมีแผลค่ะคุณผู้ฟัง ก็คือคนที่มีเกล็ดเลือดน้อยอะค่ะ เลือดก็จะหยุดยาก หรือเวลามีแผลนิดๆหน่อยๆเลือดไหลไม่ค่อยหยุดนะคะ แต่ถ้ามีเกล็ดเลือดมากเกินไปก็จะเสี่ยงต่อภาวะเลือดตีบได้ง่ายเช่นกันค่ะ อย่างที่สามคือการวัดค่าระดับน้ำตาลในเลือด อย่างเมื่อคุณผู้ฟังไปตรวจอะนะคะ ที่เขาเจาะเลือดเราไป เขาก็จะแบ่งหลายหลอด คุณผู้ฟังเห็นไหมคะ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาตรวจค่าน้ำตาลในเลือด หรือเขาเรียกว่า fasting blood sugar ค่ะ ตัวย่อก็คือตัว F ตัว B ตัว S นะคะ ซึ่งค่านี้จะเป็นค่าที่ระบุระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อตรวจสอบปริมาณกลูโคสในกระแสเลือดค่ะ ว่าอยู่ในระดับปกติหรือไม่ ซึ่งการตรวจเนี่ยต้องงดอาหารมาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ คือไม่น้อยกว่า แปด ชั่วโมงอะค่ะ แต่ค่านี้ค่ะ ค่า เอฟ บี เอส หรือ Fast Blood Sugar เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ หากพบว่ามีน้ำตาลมากกว่า หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเนี่ยค่ะ ถือว่ามีความเสี่ยงหรือมีแนวโน้มเป็นโรคเบาหวานนะคะ และหากมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานระยะเริ่มต้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ค่าตัวที่เราเห็นได้จากใบที่ตรวจก็คือ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี อะค่ะ เอช บี เอ หนึ่ง ซี นะคะ ก็คือตัวเนี้ยเป็นการตรวจน้ำตาลสะสม ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของน้ำตาลในเลือดสะสมช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเขาตรวจค่า ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องอดอาหาร ซึ่งค่านี้มักใช้เป็นค่าตรวจวินิจฉัยโรคเบาหวาน แล้วก็ติดตามการควบคุมโรคเบาหวานค่ะ รวมถึงประเมินความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยนะคะ ปกติจะต้องน้อยกว่า ห้าจุดเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ และถ้ามีค่า ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานนะคะ และถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกจุดห้า หรือคือมากกว่า หกจุดสี่ อะค่ะ ถือว่าเป็นเบาหวาน นอกจากตัวโรคเบาหวานที่เป็นตัวโรคที่มีความเป็นอันตรายอยู่แล้วนะคะ ยังมีอันตรายในรูปแบบของภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดตามมาได้อีก เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งส่งผลให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาต หรือโรคจอประสาทตาเสื่อมจากภาวะเบาหวานขึ้นตา จนส่งผลต่อการมองเห็นแล้วก็เกิดภาวะตาบอดในที่สุดนะคะ คุณผู้ฟัง ค่าที่สี่ที่เราพบและต้องอ่านในการไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็คือค่าไขมันในเลือดหรือคอเลสเตอรอลค่ะ ซึ่งปกติแล้วพอได้ยินคำว่าคอเลสเตอรอลสูง เราก็จะกังวล แต่คอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะ เป็นการตรวจเพื่อหาความเสี่ยงในการเป็นโรคที่เกี่ยวกับความดันโลหิต โรคหลอดเลือดหัวใจ และก็โรคหลอดเลือดสมอง คอเลสเตอรอลเป็นสารคล้ายไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย ค่าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย เป็นตัวที่ชี้ในภาพรวมค่ะ ว่าเรามีไขมันในเลือดสูง ปกติแล้วค่าคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ กรณีที่พบว่ามีค่าคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดสูงกว่า สองร้อย มิลลิกรัม มีโอกาสที่จะทำให้หลอดเลือดแข็งตีบแล้วก็อุดตัน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งค่าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเราจะต้องไปดูองค์ประกอบอีกสามตัวนะคะคุณผู้ฟัง ก็คือไปดูตัวไตรกลีเซอไรด์ ไปดูตัว เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดี แล้วก็ไปดูตัว แอล ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันเลวค่ะ เพราะว่าค่าคอเลสเตอรอลโดยรวมมันจะรวมตัวไขมันทั้งดีและเลวอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเห็นคอเลสเตอรอลสูงแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปดูค่า เอช ดี แอล แล้วก็ค่า แอล ดี แอล ด้วยค่ะ เจ้าตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยค่ะ คือไขมันที่มาจากอาหารจำพวกแป้งน้ำตาล แอลกอฮอล์ที่เราดื่มไป แล้วก็ร่างกายก็สังเคราะห์ได้เองจากตับแล้วก็เนื้อเยื่อไขมันนะคะ เมื่อร่างกายสะสมสารเหล่านี้ซึ่งสะสมในรูปของไตรกลีเซอไรด์ ค่ากลีเซอไรด์สูงเกินไปก็เสี่ยงต่อภาวะคอเลสเตอรอลสูง เห็นไหมคะ ถ้าค่าไตรกลีเซอไรด์สูง คอเลสเตอรอลก็มีโอกาสสูง โรคไขมันอุดตันก็จะถามหาหลอดเลือดแข็งตัว ความดันโลหิตสูง ซึ่งจะพัฒนาไปสู่การเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็สมอง ปกติแล้วค่าไตรกลีเซอไรด์นะคะ ต้องมีค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะคุณผู้ฟัง ก็คือมีน้อยๆอ่ะดีค่าไตรกลีเซอไรด์นะคะ ต่อไปก็มาดูค่า เอช ดี แอล หรือค่าไขมันตัวดีหรือไขมันที่เป็นฮีโร่ของทุกคนค่ะ เจ้า เอช ดี แอล เนี่ยมีหน้าที่จับไขมันตามผนังหลอดเลือดเพื่อนำไปทำลายที่ตับนะคะ หากใครที่มีระดับ เอช ดี แอล สูง จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ค่ะ โดยค่า เอช ดี แอล ในผู้หญิงเนี่ยมากกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ในผู้ชายมากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อีกค่าคือค่า แอล ดี แอล แอล ดี แอล เป็นไขมันตัวร้ายนะคะ เพราะมันคือไขมันที่ไม่ดี มันมีพฤติกรรมช่วยลำเลียงคอเลสเตอรอลจากตับออกไปทั่วร่างกายเลยค่ะ ซึ่งถ้ามันลำเลียงออกไปมากเนี่ย ก็จะทำให้เส้นเลือดในอวัยวะต่างๆ เช่นหัวใจสมองตีบตัน แล้วที่เราเป็นสมองตีบเส้นเลือดแตกอะไรพวกนี้ค่ะ ค่า แอล ดี แอล อันตรายนะคะ ค่า แอล ดี แอล ในเลือดไม่ควรมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ ยิ่งต่ำยิ่งดีค่ะ ค่า แอล ดี แอล เนี่ยนะคะ ค่าต่อไปที่คุณผู้ฟังจะเห็นในการตรวจสุขภาพก็คือค่าการทำงานของไตค่ะ การทำงานของไตหรือที่เราดูค่า บี ยู เอ็น นะคะ ตัว B ตัว U ตัว N หรือ Blood Urea Nitrogen นะคะ ก็คือเจ้าตัว บี ยู เอ็น เนี่ยเป็นความสามารถในการเผาผลาญโปรตีนของไตนะคะ ซึ่งการตรวจค่า บี ยู เอ็น เป็นการตรวจเลือดเพื่อวัดค่าไนโตรเจนจากส่วนประกอบของยูเรียว่ามีการรั่วออกมาในกระแสเลือดมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากค่า บี ยู เอ็น สูง สามารถอธิบายได้ว่าไตเราเริ่มทำหน้าที่บกพร่อง เพราะว่ามันไม่สามารถกรองได้ดีค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ จะนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันได้ ปกติแล้วค่า บี ยู เอ็น จะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ แต่ก็ไม่สามารถชี้ความผิดปกติของไตได้โดยค่าเดียวนะคะ จำเป็นต้องดูควบคู่ไปกับค่าครีเอตินินด้วยเพื่อให้การประเมินการทำงานของไตชัดขึ้น ซึ่งเวลาตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะตรวจทั้งค่า บี ยู เอ็น และค่าครีเอตินินอยู่แล้วนะคะ เจ้าค่าครีเอตินินก็คือของเสียที่เกิดจากการที่ร่างกายย่อยสลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยไตจะนำออกทางปัสสาวะ หากค่าครีเอตินินสูงสามารถอนุมานได้ว่าไตก็เริ่มบกพร่อง เพราะการตรวจค่าครีเอตินินเป็นการตรวจสมรรถภาพการทำงานของไตว่ายังขับครีเอตินินออกทางปัสสาวะได้ดีอยู่หรือเปล่า หากค่าครีเอตินินสูงมากแสดงว่าไตทำงานแย่ลงค่ะ ขับครีเอตินินได้ไม่ดี เหลือค้างอยู่ในกระแสเลือดมากเกินไป จึงทำนายได้ว่าคุณอาจจะเป็นโรคไต ค่าครีเอตินินในผู้ชายจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ในผู้หญิง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิกรัมค่ะ ต่อไปก็เป็นค่า uric acid นะคะ ค่า uric acid เป็นการตรวจหาเกาต์หรือไขข้ออักเสบ ซึ่งวัดจากปริมาณกรดยูริกในเลือด และสามารถนำไปเป็นค่าชี้สุขภาพของไตได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ฟัง หากปริมาณของกรดยูริกในเลือดเพิ่มสูงต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะจับตัวเป็นผลึกก้อนแข็งและแทรกอยู่ระหว่างข้อต่อและก็กระดูกส่งผลให้เกิดอาการปวดร้าวตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ ซึ่งค่ากรดยูริกนะคะหรือ uric acid โดยปกติเนี่ยผู้ชายไม่เกิน ห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ผู้หญิงไม่เกิน แปด มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ทั้งนี้ถ้ามีค่ายูริกสูงก็ไม่จำเป็นว่าคุณผู้ฟังจะต้องเป็นโรคเกาต์นะคะ หรืออาจจะไม่มีอาการปวดบวมตามข้อเสมอไปนะคะ แต่ก็ควรระวังแล้วก็ควรปรับพฤติกรรมให้กลับมาเป็นปกตินะคะคุณผู้ฟัง ค่าต่อไปนะคะเป็นค่าการทำงานของตับค่ะคุณผู้ฟัง หรือคุณผู้ฟังจะเห็นตัว L ตัว F ตัว T ค่ะ Liver Function Test นะคะ เป็นการทำงานของตับซึ่งเราตรวจได้จากผลเลือดค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องอดอาหารก่อนการเจาะเลือดนะคะ การตรวจผลการทำงานของตับเนี่ย ซึ่งผลเลือดเนี่ยแสดงค่าการทำงานของตับเนี่ยเราดูได้จากหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวแรกก็คือตัว เอส จี โอ ที หรือบางเอกสารของบางโรงพยาบาลนะคะ เขาใช้ตัว เอ เอส ที เพราะฉะนั้นตัว เอส จี โอ ที กับ เอ เอส ที นี่คือตัวเดียวกันนะคะ เป็นการตรวจหาเอนไซม์ของตับ เพื่อดูการทำงานของตับว่าผิดปกติหรือเปล่า โดยค่า เอส จี โอ ที หรือ เอ เอส ที เนี่ย เป็นเอนไซม์ที่เราพบได้มากที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ ค่าปกติของผู้ชายจะอยู่ระหว่าง แปดถึงสี่สิบหก นะคะ ส่วนค่าของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงสามสิบสี่ ตัวต่อมาที่วัดการทำงานของตับก็คือตัว เอส จี พี ที หรือตัว เอ แอล ที อันนี้ก็เช่นกันค่ะคุณผู้ฟัง ตัว เอส จี พี ที กับตัว เอ แอล ที ถ้าคุณผู้ฟังเห็นในใบตรวจนะคะ เป็นตัวเดียวกันค่ะคุณผู้ฟัง ตัวนี้จะบอกถึงความเป็นพิษต่อตับที่อาจเกิดจากยาบางชนิดนะคะ หรือแอลกอฮอล์หรือจากอาหารหรือการติดเชื้อไวรัสก็ได้นะคะ โดยค่าเนี่ยในผู้ชายจะอยู่ที่ สามสิบ ผู้หญิงอยู่ที่ สิบเก้า ค่ะ ถ้าค่าตัวนี้สูงนะคะ บอกได้ว่าตับหรือตับอ่อนเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่ค่ะคุณผู้ฟัง เอนไซม์อีกตัวก็คือตัว เอ แอล พี นะคะ หรือตัว อัลคาไลน์ฟอสเฟต ค่ะ เป็นเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นมาด้วยโปรตีนจากอวัยวะต่างๆนะคะ ที่เกิดโรคหรือเกิดจากความผิดปกติ เช่น ตับกระดูกลำไส้เล็ก ไต ปกติมักตรวจคู่กับตัว เอ แอล ที หรือตัว เอส จี พี ที นะคะ แล้วก็ตัว เอ เอส ที หรือ เอส จี โอ ที คุณผู้ฟังฟังแล้วคงจะสับสนแน่เลย แต่จริงๆแล้วคุณผู้ฟังไม่ต้องไปกังวลค่ะ ตัวนี้เขาจะตรวจเป็นแพ็กเกจเลย แล้วก็ในใบที่เป็นรายงานการตรวจนะคะ มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นดูไม่ยากค่ะ ตอนนี้ฟังแล้วอาจจะสับสนนะคะ เดี๋ยวต่อกันเลยนะคะ ก็คือตัว เอ แอล ที เอ เอส ที แล้วก็ตัว เอ แอล พี อะค่ะ เขาจะตรวจคู่กันนะคะ ตัว เอ แอล พี จะตรวจเพื่อประเมินการทำงานของตับ ซึ่งค่าปกติของ เอ แอล พี นะคะ ในผู้ใหญ่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ กรณีที่พบ เอ แอล พี สูงนะคะ อาจบ่งชี้ว่าเกิดปัญหาเกี่ยวกับตับ เช่นตับอักเสบ โรคมะเร็งตับ หรือเกิดจากการที่ทานยาแล้วก็เกิดพิษต่อไตอะค่ะ อีกตัวคือตัวอัลบูมินนะคะ อัลบูมินก็คือโปรตีนที่สร้างจากตับ เป็นส่วนประกอบสำคัญของเลือด การตรวจวัดโปรตีนอัลบูมินช่วยในการประเมินการทำงานของตับ และก็ความสมดุลของการสร้างอัลบูมินที่ตับ และก็ขับออกทางไตค่ะ ค่าปกติของอัลบูมินอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ อีกตัวคือตัว total bilirubin ค่ะ การตรวจค่าบิลิรูบินใช้การประเมินการทำงานของตับได้ด้วยนะคะ โดยค่าปกติต้องน้อยกว่า สอง นะคะ สอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ ตัวที่ดูว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือเปล่าก็คือตัว เอช บี เอส เอ จี ค่ะคุณผู้ฟัง ตัวนี้เป็นการตรวจดูว่ามีไวรัสก่อโรคตับอักเสบหรือเปล่า ซึ่งพวกเนี้ยสามารถจะพัฒนาเป็นมะเร็งตับได้นะคะ แล้วก็ตัว Anti เอช บี เอส ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการตรวจหาภูมิไวรัสตับอักเสบ B นะคะ ซึ่งคนที่เคยเป็นเนี่ยก็จะมีภูมิก็จะเจอเจ้าตัว Anti เอช บี เอส เนี่ยสูงค่ะ ตัวต่อมาเป็นค่าของปัสสาวะค่ะคุณผู้ฟัง หรือ Urine Analysis นะคะ คือ ยู เอ ค่ะ เขาเขียนย่อว่า ยู เอ นะคะ เป็นการตรวจลักษณะทางกายภาพ สีกลิ่น และก็ความใสของน้ำปัสสาวะนะคะ จะดูเรื่องของสารเคมีหรือสารเจือปนต่างๆ แต่หลักๆแล้วจะเป็นการหาความถ่วงจำเพาะนะคะ ซึ่งสามารถบอกได้ถึงการดื่มน้ำที่เพียงพอหรือเปล่า โดยที่ร่างกายปกติจะมีความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์สามศูนย์ นะคะ หากตรวจพบว่าค่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยมาก แสดงว่าร่างกายกำลังขาดน้ำค่ะ หรือเราดื่มน้ำน้อยเกินไป ก็ควรจะปรับพฤติกรรมในการดื่มน้ำให้มากขึ้น หรือหากเวลาไหนของวันไม่เกิน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นแสดงว่ากลไกการควบคุมความเข้มข้นของปัสสาวะของไตเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพไปค่ะคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามนะคะ คุณผู้ฟังผลการตรวจสุขภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นการคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งเมื่อคัดกรองแล้วคุณผู้ฟังต้องพบแพทย์ เพื่อที่จะซักประวัติเพิ่มเติมหรือตรวจร่างกายอื่นๆ ประกอบเพิ่มเติมการวินิจฉัยอีกค่ะ ซึ่งถ้าแพทย์ไม่แน่ใจแพทย์ก็จะสั่งตรวจเพิ่มนะคะ แล้วก็แพทย์ก็จะดูว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงกับอะไรได้อีก แล้วก็จะแนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพการปรับพฤติกรรมสุขภาพของเราค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการลุกลาม ซึ่งการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นการป้องกันนะคะ สรุปกันอีกทีนะคะ คุณผู้ฟัง การตรวจสุขภาพคือแนวคิดของการป้องกันก่อนการเกิดโรค ซึ่งเราอาจตรวจพบความเสี่ยงโรคหรือค้นพบโรคในระยะเริ่มต้น กรณีที่ตรวจแล้วพบว่ามีค่าต่างๆผิดปกติ นั่นคือสิ่งบ่งชี้ว่าเป็นการเริ่มต้นของโรค แพทย์ก็คืออาจสั่งยาหรือมีคำแนะนำอื่นๆเพิ่มเติมเฉพาะโรค เช่นให้เราปรับพฤติกรรมที่ส่งผลต่อสุขภาพ รวมถึงอาจส่งต่อเพื่อการรักษาแพทย์เฉพาะทาง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การดูแลสุขภาพตามคำแนะนำเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไม่ละเลยคำแนะนำที่แพทย์ให้คำแนะนำเรามานะคะ หากเราสามารถรักษาในระยะเริ่มต้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้มากขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง และเราสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้นะคะ ดังนั้นการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคร้ายต่างๆได้อย่างดีเลยค่ะ ควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง อาหารรสจัด ดื่มน้ำให้ได้ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ทานอาหารที่มีกากใยจากผักผลไม้เป็นประจำ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ กรณีมีโรคประจำตัวก็พยายามควบคุมน้ำหนักหรือคอยปรึกษาแพทย์นะคะ ดูแลอารมณ์จิตใจให้ไม่เครียดไม่วิตกกังวลจนเกินไป ตลอดจนถึงการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ